เป็นสิ่งทุกอย่างที่จะตอบแทนโจทย์ได้ทั้งหมด นั้นการกระบวนการเรียนการสอนของครูยังยังมีความจำเป็นอยู่ แล้วก็ส่วนโดยเฉพาะ Learning Object นี่มันเป็นมัลติมีเดีย มีเสียงมีภาพประกอบ ซึ่งอันเนี้ยเด็กสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีผู้ใหญ่หรือครูคอย ควบคุมหรือชี้แนะสิ่งเหล่านี้
ก่อนจะมีการนำ Tablet มาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอน มีการศึกษาผลกระทบเพื่อรายงานต่อกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการอ้างอิงผลการศึกษาบางส่วน จากประสบการณ์ในต่างประเทศพบว่า การแจก Tablet ให้นักเรียนใช้นั้น มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อีกทั้งยังต้องเตรียมบุคลากรให้พร้อม โดยเฉพาะครูผู้สอน เนื่องจากหากไม่มีการเตรียมครูให้พร้อม ส่วนใหญ่แล้วการแจก Tablet จะล้มเหลว
เรื่องของเนื้อหาเนี่ยมันก็ต้อง เอ่ออบรมครูให้เข้าใจกระบวนการว่าจะเอา Tablet เนี่ยใช้สอนยังไง ใช้เสริมกระบวนการเรียนการสอนยังไง ขณะนี้คือ Tablet เนี่ยมันเป็นมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ที่เข้ามา แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์มันเป็นซอฟต์แวร์ของ Android นั้นครูเนี่ยต้องมาเริ่มศึกษาใหม่ นะว่าแอปพลิเคชันที่อยู่บน Android เนี่ยมีอะไรบ้างและใช้ยังไง อันนี้เป็นเป็นจุดที่เราคิดว่าปีนี้ต้องต้องอบรมพัฒนาครูอย่างอย่างเข้มข้น
เหลือเวลานับถอยหลังอีกเพียง สาม เดือนที่คอมพิวเตอร์ Tablet สื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่ จะส่งถึงมือเยาวชน ไม่เพียงแต่ครูเท่านั้นที่ต้องมีการปรับตัว ผู้ปกครองก็นับเป็นอีกกลุ่มที่มีส่วนสำคัญ ต้องเรียนรู้เพื่อเตรียมพร้อมรับกับปัญหาใหม่ๆ ศรีสุดา วินิจสุวรรณ สำนักข่าว thai รายงาน
เด็กนักเรียนก็จะได้เริ่มใช้ Tablet ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับยังมีข้อสงสัยอีกมากมายทั้งความพร้อมความเหมาะสมสำหรับเด็กพลเอกขยายผลจะไปคุยกับรัฐมนตรี ICT ครับติดตามจากคุณอรวรรณครับ
การประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบาย หนึ่ง คอมพิวเตอร์พกพาหรือ Tablet ต่อ หนึ่ง นักเรียนนะคะ ล่าสุดวันนี้เองค่ะ ก็เตรียมที่จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ พิจารณาให้ความเห็นชอบในการจัดหา Tablet จากบริษัทของจีน ในราคาเครื่องละ สองพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะคะ รายละเอียดของนโยบายเรื่องนี้ที่จะนำให้ไปสู่สัมฤทธิ์ผล และ Tablet ไม่กลายเป็นเป็นเพียงของเล่นชิ้นใหม่ ชิ้นหนึ่งของเด็กป .หนึ่ง ได้อย่างไรวันนี้ ค้นเหตุขยายผลจะมาสนทนากันค่ะกับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เครื่อง Tablet ที่ได้มาราคาถูกกว่าที่คาดไว้นะคะ สองพันห้าร้อย บาท แต่ต้องบอกว่าคุณภาพจะดีสมราคาด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราได้นำเอาคุณสมบัติเฉพาะหรือว่าสเปคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับราคาในท้องตลาดทั่วไปเนี่ย แม้แต่ในต่างประเทศอย่างประเทศผู้ผลิตเองอย่างประเทศจีนเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่าราคาที่เราได้เกือบสอง
ค่ะ ค่ะ
สองเท่าขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ในท้องตลาดตอนนี้ก็ ห้าพัน หกพัน บาทอย่างน้อยนะครับสำหรับราคาตามมาตรฐานตามคุณสมบัติที่เรากำหนดครับ
ค่ะ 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 ที่ได้ราคาถูกอย่างนี้นี่เป็นเพราะว่าคุณสมบัติเขาได้ครบตามเกณฑ์ที่เราตั้งใจด้วยหรือเปล่าคะ
ครับขณะนี้เนี่ยนะครับมีบริษัทสี่บริษัทนะครับที่ทางรัฐบาลจีนได้นำเสนอให้กับรัฐบาลไทยทั้งสี่บริษัทเนี่ยนะครับก็มีคุณสมบัติเฉพาะหรือสเปคเนี่ยสอดคล้องกับความต้องการซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นคุณสมบัติเฉพาะหรือสเปคที่สูงพอสมควรครับ
ค่ะ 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 แต่ว่าดูแล้วราคาที่บริษัทที่ได้คือของ Scope ใช่ไหมคะ
ณขณะนี้นะครับเป็น
ดีสุด ค่ะ
ความเห็น
อ๋อค่ะ
ของคณะกรรมการนะครับที่เป็นคณะกรรมการที่เดินทางไปประเทศจีน
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างไรก็ดีครับในเรื่องของการให้คะแนนเนี่ยก็เรียกว่ามีความสูสีนะครับมีความใกล้เคียงกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะชี้ออกมาเป็นข้อสรุปอย่างไรนะครับก็คงต้องรอความเห็นของคณะรัฐมนตรีครับ
อืมค่ะ อ๋อ ต้องดูว่าพรุ่งนี้จะให้ความเห็นชอบตามที่คณะกรรมการ
ครับ ใช่ครับ
ได้พิจารณากันในเบื้องต้นหรือเปล่านะคะแต่ก่อนอื่นต้องถามว่าได้
ใช่ครับ
Tablet มาคราวนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่ากลัวเรื่องของความไม่พร้อม ซึ่งก็พูดกันมาตั้งแต่เป็นนโยบายหาเสียงนะคะว่าเด็กจะเล็กไปไหม
ครับ
จะทำลายศักยภาพเขาในเรื่องของการที่จะต้องหัดอ่านหัดเขียนหัดใช้กล้ามเนื้ออะไรต่างๆหรือเปล่า
อืม ครับ
รัฐบาลอยากให้เด็กไทยใช้ Tablet ตั้งแต่ป .หนึ่ง นี้ด้วยวัตถุประสงค์อะไรคะ
วัตถุประสงค์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับน่าจะเป็นความชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยเราคงหลีกเลี่ยงในการที่จะเข้าไปสัมผัสหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย Tablet เองนั้นก็เป็นอุปกรณ์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทันสมัยมีเทคโนโลยีนะครับน้องๆเด็กประถมปีที่หนึ่งเนี่ยเป็นเด็กที่กำลังเริ่มรับรู้ในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจากผลงานการวิจัยก็ชัดเจนครับว่าเด็กชั้นประถมปีที่หนึ่งนั้นจะเป็นนักเรียนที่รับรู้ได้รวดเร็วเพราะฉะนั้นความพร้อมในการที่จะเข้ามารู้จักกับเทคโนโลยีตรงนี้ต้องถือว่าเป็นช่วงวัยที่กำลังเหมาะสมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนเรื่องของการที่จะเข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนบริบทของการเรียนการสอนนั้นนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ
ค่ะ อืม
Tablet เองนั้นมีวัตถุประสงค์เป้าหมายชัดเจนครับก็คือมาเป็นอุปกรณ์ในการเสริมการเรียนรู้เพราะฉะนั้นการใช้งานก็จะเป็นในลักษณะออฟไลน์ก็ได้
เสริมค่ะ ค่ะ
ออนไลน์ใน
ค่ะ
โรงเรียนที่มีความพร้อมก่อนแล้วก็จะถูกพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เหตุผลที่สามก็คือเด็กนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งอย่างที่บอกนะครับเรียนรู้เข้าใจการใช้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะส่งเสริมเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมในการที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์กับการเรียนการสอนรวมไปถึงเรื่องของชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 พูดง่ายๆว่าถ้ามี Tablet เด็กๆแน่นอน ถ้าถามว่าอยากได้ไหม ทุกโรงเรียนคงบอกว่าอยากได้นะคะแต่ทีนี้ภารกิจของรัฐบาลเองที่จะมีคู่กับ
ครับ
Tablet ตัวนี้ ภารกิจของโรงเรียนภารกิจของผู้ปกครองเชื่อว่าต้องมีบทบาทต่างกันแน่นอน
ครับ
ที่ท่านตรีดูแล้วเนี่ยจะต้องแยกภารกิจกันยังไงบ้างคะ
ใช่ครับเหมือน ความรู้เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับที่นำเสนอผ่านทางรายการนะครับทางช่องข่าวเดี๋ยวว่าเรื่องของการเข้าไปเรียนรู้ในการใช้
อืม ค่ะ
Tablet เนี่ยปัจจัยสำคัญที่สูงที่สุดเลยสำหรับการเรียนการสอนก็คือคุณครูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องอบรมกันอย่างเข้มข้นทีเดียวนะครับสำหรับการนำเอาอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยไปเป็นอุปกรณ์เสริมในเรื่องของการเรียนรู้แต่ว่าที่จะเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากนั้นก็คือคุณครูนอกจากคุณครูแล้วเนี่ยนะครับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เองก็คงจะอย่างที่บอกนะครับเทคโนโลยีเข้ามาวันนี้ก็คงหลีกเลี่ยงไม่พ้นละก็คงจะต้องเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยกัน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 อืม
ใช้อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นช่วยเครื่องช่วยเสริม
ค่ะ
ให้กับน้องๆนักเรียนของเราครับ
ค่ะ ได้เครื่องมาแล้วเนี่ยไม่ทราบว่ามีแนวทางหรือยังว่าเด็กๆจะพกติดตัวกลับไปที่บ้านได้ เอามาทบทวนอะไรได้หรือว่าเป็นเหมือนหนึ่งในอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ใช้เฉพาะในโรงเรียนเท่านั้นคะ
ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับคิดว่าคงจะอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละโรงเรียนนะครับอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความพร้อมก็คุณครูก็สามารถที่จะตัดสินใจให้น้องๆได้นำเอาอุปกรณ์กลับบ้านได้นะครับแต่ว่าใน
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนของพื้นที่ที่อาจจะมีสภาพแวดล้อมที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงหรือว่ายังไม่พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็อยู่ในดุลยพินิจนะครับของ ทางคุณครูในโรงเรียนว่ามีความเหมาะสมอย่างไรหรือไม่ในการที่จะให้กลับไปหรือว่าจะให้ใช้ที่โรงเรียน
ค่ะ แสดงว่าขึ้นอยู่กับความพร้อมและก็ดุลยพินิจนโยบายของแต่ละที่
ใช่
ของสถาบันการศึกษา
ครับ
ICT เองเตรียมพื้นที่เตรียมความพร้อมให้ยังไง เพราะว่าบางที่ <laughs> บอกว่าโรงเรียนไทยบางที่ไฟยัง ดับดับติดติดๆเลย
ครับ ครับวันนี้นะครับ
ค่ะ
สามหมื่น กว่าโรงเรียนสำหรับโรงเรียนที่มีน้องๆเด็กชั้นประถมปีที่หนึ่งก็อย่างที่ทราบนะครับมีหลายระดับสำหรับโรงเรียนที่ห่างไกลแน่นอนครับก็จะเป็นพื้นที่ซึ่งเราให้ความสนใจเป็นพิเศษในการที่จะเพิ่มศักยภาพของโรงเรียนนะครับคือวันนี้ไม่มีไฟฟ้าก็ต้องหาทางที่ทำอย่างไรในโรงเรียนเหล่านั้นจะมีความพร้อมให้กับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กๆของเรานะครับส่วนเรื่องขององค์ประกอบอย่างอื่นเช่นเรื่องของโครงข่ายเรื่องของ network เนี่ยก็จะเป็นการดำเนินการให้เสร็จสิ้น
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าสิ้นปีนี้หรือว่า ประมาณต้นปีหน้าเนี่ยเรื่องของโครงข่ายก็คงจะมีการดำเนินการควบคู่กันไปแล้วก็น่าจะ
ค่ะ
มีผลสัมฤทธิ์สำหรับการใช้เครื่องทั้งออฟไลน์และออนไลน์ได้ครับ
ค่ะ โดยเนื้อหาหนึ่งที่มีความเป็นห่วงกันนอกเหนือจากเรื่องของการเรียนนะคะ ที่บอกว่าอาจจะไปใช้ในเชิงนันทนาการอื่นๆ อาจจะไปโหลดเกม อาจจะเอาเรื่องของข้อมูลข่าวสารบางอย่างที่บอกว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับเด็กวัยนั้นเนี่ยในการทำงานของ ICT จะต้องมีระบบดูแลหรือบล็อก หรือว่าเปิดโอกาสให้ใช้
ครับ
ประโยชน์จากเครื่องนี้ได้ขนาดไหนคะ
ครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็ผู้ปกครองพ่อแม่อาจจะมีความเป็นห่วงตัวเครื่องจะถูกออกแบบนะครับให้ รับได้เฉพาะสิ่งที่เราต้องการให้น้องๆได้เข้าถึงเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนการที่จะ ลงไป
อืม
ค้นหาโลกกว้างแบบเข้าทะลุทะลวงไปแบบนั้นคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับจะมีการควบคุมทั้งตัวเครื่องเองก็ดีแล้วก็ตัวของเครือข่ายที่ใช้นะครับตลอดจนคลังข้อมูล
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งภายหลังที่ออนไลน์ไปได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็น เสมือนคลังที่น้องๆสามารถจะมาดาวน์โหลดเอาสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยกลับไปช่วยในการเรียนรู้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คงต้องดูนะคะว่าพรุ่งนี้ทางที่ประชุมครม.จะมีความเห็นเพิ่มเติมอย่างไรนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ อยู่ที่การใช้นั่นเองนะคะ ถ้าใช้ไปในเชิงที่เกิดประโยชน์ แน่นอนน่าจะเป็นก้าวใหม่ที่น่าจับตาสำหรับอนาคตของประเทศไทยจากน้องๆ ป.หนึ่ง เหล่านี้ที่จะได้เครื่องมือ Tablet เอาไปใช้ในช่วยการเรียนการสอนค่ะ ยังมีข่าวให้ชมกันต่อนะคะ คุณธีระกับคุณเกวลินรออยู่แล้วค่ะ